สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นรอบเมืองแม่สอดนะครับประจำวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2556 และยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับทางช่องไทยวิชั่นชาแนลครับเริ่มไปที่ข่าวแรกของเราในวันนี้ครับ ในอำเภออุ้มผางครับโชว์อลังการน้ำตกทีลอซูครับมีการจัดแถลงข่าวเปิดให้ชมได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ นายธงชัยตรีทิพยลักษณ์นายอำเภออุ้มผางจังหวัดตากพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนและตัวแทนประชาชนผู้นำหมู่บ้านในเขตพื้นที่ได้นำคณะผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่อำเภออุ้มผางและเครือข่ายธุรกิจการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่5อำเภอชายแดนของจังหวัดตากให้การต้อนรับคณะสื่อมวลชนชายแดนจังหวัดตากในพิธีเปิดการจัดแถลงข่าวโชว์อลังการชมน้ำตกทีลอซูที่แสนงดงามไปกับนายอำเภอและเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางพร้อมเที่ยวชมอลังการผืนป่าที่คงความสมบูรณ์และสวยงามที่สุดในช่วงปลายฝนต้นหนาวเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่5อำเภอชายแดนของจังหวัดตากให้กลับมาคึกคักดูมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหลังฝนจางฟ้าเปิดเพื่อต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยวชมทะเลหมอกงามในยามเช้าที่ดอยหัวหมดพร้อมสัมผัสและใกล้ชิดกับธรรมชาติไปกับกิจกรรมการเดินป่าชมต้นไม้นานาพันธุ์เข้าชมน้ำตกทีลอซูซึ่งเป็นน้ำตกขนาดที่ใหญ่และสวยงามติดอันดับต้นๆของเอเชียที่มีอยู่ในเมืองไทยแห่งนี้และพร้อมที่จะเปิดให้เข้าชมแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยสามารถสอบถามข้อมูลและสำรองที่พักเพิ่มเติมได้ที่ที่ว่าการอำเภออุ้มผางและเจ้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอำเภออุ้มผางได้ทุกวันเวลาราชการ
สำหรับวันนี้นะครับคณะผู้สื่อข่าวกับคณะของเจ้าหน้าที่อำเภออุ้มผางพร้อมกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางนะครับก็ได้นำคณะมาเปิดเทศกาลท่องเที่ยว ทีลอซูนะครับในวันนี้ก็ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณสัก 25 นาทีนะครับน้ำตกทีลอซูในวันนี้นะครับ น้ำค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วก็น้ำค่อนข้างจะมีสีแดงนิดนึงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่จะมาเที่ยวทีลอซูนั้นทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านั้นได้จัดเจ้าหน้าที่ไว้ดูแลตลอดเวลาครับ ถนนที่จะเข้ามาในทีลอซูนะครับทางด้านถนนนะระยะทางจากน้ำตกทีลอซูไปถึงถนนที่เป็นลาดยางนะฮะระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งพ้นฤดูฝนนะฮะ ถนนค่อนข้างจะมีสภาพที่เสียหายบ้างนะครับแต่ชมรมผู้ประกอบการ นักท่องเที่ยวนะครับก็ได้ช่วยกันนะครับนำ รถไถนะครับนำ อิฐนำหินบางส่วนนะครับมาเพื่อป้องกันไม่ให้รถติดหล่มนะครับแต่ช่วงนี้ช่วงแรกยังใช้รถโฟร์วินอยู่นะครับก็คิดว่าอีกไม่เกินสัก 15 วันนะฮะหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะฮะก็จะมีการปรับพื้นที่เส้นทางเพื่อให้เกิดความสะดวกกับนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับท่านทั้งหลายมาเที่ยวทีลอซูนะครับท่านจะมีความประทับใจนะฮะอย่างยิ่งว่าเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามนะครับและยังมีความเป็นธรรมชาติ
ครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับสำหรับน้ำตกทีลอซูครับ